สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับของคุณฟูสวนกันค่ะ ให้คุณฟูสวนทำการฮิวตัวเอง สี่ ครั้งใน หนึ่ง การต่อสู้ก็จะได้รับความสำเร็จลับแล้วค่ะ ใครที่ไม่มีคุณฟูสวนใน ไอ ดี นะคะ ก็สามารถทำความสำเร็จลับนี้ได้อยู่นะคะ คุณฟูสวนในด่านทดลองใช้จะทำความสำเร็จลับนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า monster ในด่านทดลองใช้ส่วนใหญ่ทำ damage ใส่แต่ทิงหยุนค่ะ คุณฟูสวนก็เลยไม่มีโอกาสฮิวให้ตัวเองเลยนะคะ แต่ว่าคุณฟูสวนในด่านทดลองใช้ใน quest หวนย้อนความทรงจำภารกิจเพื่อนร่วมทางของมาร์ชมีนาสามารถทำได้ค่ะ เพราะใน quest เราต้องเจอกับ monster หลายตัวค่ะ และมีเลือดเยอะระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็ให้บริหารการทำ damage ใส่ monster นะคะ อย่าให้ monster ตายเร็วค่ะ บริหาร turn พยายามให้ monster ตีคุณฟูสวนแล้วให้คุณฟูสวน heal ตัวเอง สี่ ครั้งใน หนึ่ง การต่อสู้ค่ะสำหรับคนที่มีคุณฟูสวนอยู่ใน ไอ ดี เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แนะนำสองที่ที่จะทำความสำเร็จลับนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะว่าจะทำความสำเร็จลับที่ไหนค่ะ หนึ่งนะคะ เราจะไปลงซิมแมลงก็ได้ค่ะ ลงความยากระดับ สี่ ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าด่านบอสนี้การันตีทำ damage ใส่ทีมเราแบบเยอะมากเลยนะคะ คุณฟูสวนได้ทำการ heal เลือดตัวเองถึง สี่ ครั้งแน่นอนค่ะ สองนะคะ เราจะไปลงบอสแฟนทีเรียก็ได้นะคะ ลงความยากสูงสุดได้เลยค่ะ แล้วใส่คุณฟูสวนในทีมแค่ตัวละครเดียวก็พอค่ะ แล้วก็กด auto คุงได้เลยนะคะ ให้บอสทำ damage ใส่คุณฟูสวนไปค่ะ พอเลือดคุณฟูสวนลดตามที่กำหนดก็จะฮิวตัวเองอัตโนมัติค่ะ ก็ให้คุณฟูสวนฮิวสี่ครั้งในหนึ่งการต่อสู้ก็จะได้รับความสำเร็จลับเลยนะคะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่า Cosmic Big Lotto ในหนึ่งการต่อสู้เกิดเอฟเฟกต์ฟื้นฟู เอช พี ของพรสวรรค์ฟูสวนทั้งหมด สี่ ครั้ง ได้รับเพชร ห้า เพชรค่ะ ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กับความสำเร็จลับของคุณฟูสวนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ความสำเร็จลับหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ